สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lens
Lenscape
Lenscape
ฮะ
รายการที่จะพาคุณร่วมเดินทางเรียนรู้ไปกับกล้องค่ะ
ครับผม
สำหรับมือใหม่ที่สนใจการถ่ายภาพด้วยแหละ แล้ววันนี้นะคะเราได้เดินทางมาถึงที่
ครับ กรุงเก่า
ย่านกรุงเก่าครับผม
ย่านรัตนโกสินทร์
ย่าน เออนั่นแหละเก่าๆแล้วนักศิลป์ได้เหมือนกัน
มันก็เก่าเก่าๆพอๆกันนะคะซึ่งวันนี้ค่ะมีกูรูสุดหล่อของเรามานะ
ครับผม
คนเดิมครับ
คะ ในวันนี้ค่ะ ก็คือว่า
พี่การครับผม
คือ
การนี่นั่นเอง
ใช่เหรอกันนี่
การก่อนกันนี่น้องลักกี้แล้วก็
สน
สนขี้นะครับ
สนขี้อ่ะน่าเกลียดอ่ะอ่ะมาถึงที่นี่แล้วนะคะมาถึงที่นี่แล้วพี่การเนี่ยจะพาเราไปถ่ายแบบไหนกันดีคะ
วันนี้เรามาถ่ายอะไรกัน วันนี้เนี่ยเราจะพาน้องๆมาแนะนำการถ่ายภาพประเภทหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากโดยเฉพาะในหมู่วัยรุ่น
ค่ะ ว้าว ถ่ายอะไรคะ
ภาพบุคคลครับผม
อ๋อภาพบุคคล
อ๋อที่
ถ่ายภาพ
ตกใจว่าถ่าย
ถ่าย
บุคคล
อะไร
ถ่ายถ่ายปุ๊บแล้วก็อัพลง Facebook อัพลง Facebook
นั่นแหละเนี่ย
ไม่ ของหนูชอบถ่ายธรรมชาติอะ
ธรรมชาติเลยบุคคลธรรมชาติจะต้องโทษได้อยู่ครับหน้าให้อยู่
ลงโทษ ไม่เว้ย
โอเคเรา
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะ
สนนะไม่
ว่าแล้ว
มาแนะนำว่าถ่ายภาพบุคคลเนี่ย
ฮะ
อืม
ต้องรู้อะไรบ้าง
ค่ะ
นั่นแหละเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะมีเทคนิคมาบอกใช่ไหมในวันนี้
ใช่เดี๋ยวเราสอนงานทีอย่าง
ว่าแล้วก็อย่ารอช้ากันเลยเราไปลองกันดูดีกว่านะฮะ
แน่นอน Let's go ย้ายสถานที่มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะพี่การพามาตรงนี้นี่ความหมายว่าอะไรคะพี่
ครับผม ครับผม ฉากหลังสวยงามเหมาะกับการถ่ายรูปมาก
อืม ถ่ายบุคคลอย่างหนูใช่ไหม
แดดดีด้วย ใช่ครับผมโอ้ยแบบนี้สวยถ่ายไหนก็ได้
ฮะ อ่า
ถังขยงถังขยะก็ถ่ายได้สวยหมดอะ
อย่าพูดเลย
อ่ะ
ล้อเล่น
ถ่ายถ่ายคู่กับต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผมก็วันนี้เนี่ย
จ้า
ก่อนที่เราจะมาถ่ายภาพบุคคลเนี่ยก็มีสิ่งที่ต้องรู้ก่อน
ค่ะ
ฮะ
หลักๆสองอย่างหนึ่งคือคำว่า depth of field
อื ม
Depth of Field นั่นเอง
พูดภาษาชาวบ้านก็คือ
เดฟเฟล
หน้าชัดหลังเบลอ
อ๋อนึกว่าเดฟเฟล
ครับผม
ไม่ใช่ นั่นภาษาเขมร
อ๋อเหรอ
หน้าชัดหลังเบลอ
ค่ะ
ทำยังไงให้หน้าชัดหลังเบลอเคยสงสัยไหม
ฮะ
ปัจจัยหลักๆเนี่ยก็คือค่ารูรับแสงหรือค่า
สงสัยละ นิดนึง ค่ะ
F
ค่ะ
ถ้าเกิดตัวเลขค่า F เนี่ยน้อยๆแปลว่ารูรับแสงกว้าง
ครับผม
อืม
ถ่ายมาหน้าชัดหลังก็จะเบลอ
อ๋
อ๋
แต่ถ้า
อ
อ
เกิดค่า F มากๆรูรับแสงก็จะเล็ก
ค่ะ
เล็ก
หน้าชัดหลังชัดด้วย
อ
อ๋อครับผม
อ่า
ืม
อันที่สองคือระยะซูม
ค่ะ
สมมติว่าถ้าเราใช้เลนส์แล้วซูมปรับซูมที่เลนส์ไปที่ wide หรือถ่ายมุมกว้างเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
มันก็จะไม่เบลอมากแต่ว่าถ้าเราใช้เป็น
อืม
tele ซูมเข้ามาจากระยะไกลๆหลังก็จะเบลอมากกว่า
อืม
อีกอันหนึ่งคือที่คนที่คนไม่ค่อยสังเกตกัน
ค่ะ
เวลากล้องกับวัตถุอยู่ใกล้กันเนี่ยหลังจะเบลอมากกว่าการที่กล้องกับวัตถุอยู่ห่างกัน
ใช่ครับผมเคยลองเล่นไงที่เอากล้องไปใกล้ๆแล้วก็กดโฟกัสใช่ไหมฮะแล้วพอ
อ่าเคยลองไหม ใช่ ข้างหลังมันจะเบลอ
ข้างหลังก็จะลายหายหมดเลยฮะ
อืม
ถูกครับก็จะมีสามปัจจัยนี้ที่ทำให้หน้าชัดหลังเบลอปัจจัยที่สองก็คือ composition หรือว่าการวางองค์ประกอบภาพ
ค่ะ
แบบที่เราเรียนกันกฎสามส่วนวันนี้จะได้ลองใช้ละ ปกติถ่ายคนเนี่ยถ้าชาวบ้านทั่วไปก็อาจจะวางตรงกลาง
ฮะ
ค่ะ
ตรงกลางทุกรูปบางทีน่าเบื่อเราอาจจะใช้กฎสามส่วนเนี่ยมาวางเอาคนมาวางด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาบ้าง
ใช่ เอาคนไปวางบนฟ้าแล้วก็ให้
อีกคนนอนบนดิน
ให้ไม่เอาไม่นอนบนดินสิ
นี่เลยรักเลยลงไปนอน
โอเค อ่ะก็เดี๋ยวรักนอนบนดินสอนอยู่บนฟ้า
ไม่เอา
อ่าแน่นอน
จริงเหรอ
อ่าโอเค
เออพูดถูกใจเออนั่นแหละ
ครับก็เดี๋ยววันนี้ลองใช้กฎสามส่วนดู
ฉันเกลียดคู่แกคู่นี้
วันนี้ลองใช้กฎสามส่วนกันดูว่า
อ่ะ
ออกมาแล้วเนี่ยรูปจะน่าสนใจกว่าการวางคนตรงกลางไหม
อืม
โอเคเดี๋ยวไปลองกันดีกว่าแดดกำลังดี
ได้ พร้อมแล้วค่ะ อืม
เดี๋ยวน้องมาดูที่เลนส์ก่อนเนี่ยวิธีดูว่าเลนส์ของเราสามารถถ่ายค่า F ได้ต่ำสุดที่เท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
นี่อยู่ที่ขอบเลนส์
ครับผม
อันไหนอ่ะ
อันนี้อาจจะต้องดูที่หน้าเลนส์ลองเปิดหน้าเลนส์มาดู
ตรงนี้ฮะตรงนี้ตรงนี้
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันจะมีมันจะมี นี่มันจะมีตัวเลขอยู่ตรงนี้ก็ได้
อืม
หนึ่งต่อแล้วก็จะมีตัวเลขใช่ไหม
อ๋อครับนี่ฮะหนึ่ง
ของพี่เป็นหนึ่งต่อสี่
ครับผมมีหนึ่งสาม
อ่ะของพี่ของพี่ก่อนของพี่หนึ่งต่อสี่แปลว่าพี่สามารถใช้
ห้าห้าจุดหก
F ต่ำสุดได้ที่สี่ แต่ว่าอย่างของน้องเนี่ยเป็นเลนส์คิดมันจะมีเขียนว่าหนึ่งต่อ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก
ครับผม
หมายความว่าเวลาเราซูมเอาสุดของเลนส์เนี่ย F ต่ำสุดที่เราทำได้คือ สามจุดห้า
ค่ะ
ฮะ
แต่ถ้าเกิดเราซูมสูงสุด F ต่ำสุดที่เราทำได้คือห้าจุดหก
หกจุดห้า ห้าจุดหก
หมายความว่าเวลาซูมเนี่ย รูรับแสงมันจะไม่เท่าเดิม
ครับผม
อืม
โอเคก็ทีนี้เวลาถ่ายก็ต้องระวังว่ารูรับแสงเราจะเปลี่ยนไหมเพื่อจะได้วัดแสงถูกต้องครับผม
อืม
ก็เดี๋ยวลองถ่ายกันดู
ค่ะ
เริ่มจากเอาง่ายๆถ่ายต้นไม้สองต้นหรือว่าเสาสองสามต้นเนี่ย
นี่
ให้เสาต้นหน้าชัดต้นหลังเบลอ
ค่ะ
ทำยังไงเดี๋ยวไปลองถ่ายดูเลยตรงนี้
ไปเลยดีกว่าครับ
ไป เออได้อยู่
เฮ้ยสุดยอดอ่ะเอ้ยเลิศ
ไหนลองดิเราลองดิเราลองดิ
เป็นไงล่ะ พอเป็นไง
เราลองดิ
เขาบอกทำได้ทำได้
เอาไปอวดไปอวดเอาไปอวดไปอวดกล้อง ไหนลองในของเราของเรา ถ่ายให้ตอนนี้ชัดตอนนั้นเบลอ ปัจจัยสามอย่างมีอะไรบ้าง
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ชัดตรงนี้ชัดตรงนี้โบ
ห้ามถามแล้ววะ
อะไรกัน
อ่ายังไงนะ โอ้
ทีนี้ลองถ่ายให้ชัดถึงต้นข้างหลังดิ
ได้เลย เราก็ต้องกว้างๆนะ
ไม่เห็นเบลอเลยเธอ
ไม่เห็นเบลอ
ไม่เบลอเพราะว่าอะไร ไม่เบลอปัจจัยสามอย่างที่ทำให้เบลอมีอะไรบ้าง
นี่ฮะ
ไหนสอนเร็ว ไหน
ชัดหมด
เออได้อยู่
อาโธ
เฮ้ยเอาใช้ตัวนี้ลองใช้ F เยอะๆว่ามันต่างยังไง
เอฟเยอะๆโอ้
F สิบ อะไรอย่างเงี้ย
สิบนะ
อ่า F สิบ
ไม่เห็นเบลอเลย
เพราะว่า
เบลอแล้ว
ไหน เบลอแต่น้อยอยู่
ตอนนี้
อ่ะ
ไม่ไหวอ่ะ ดูดูยังไม่ได้เลย
<laughs>
ฉันเป็นแต่นางแบบอย่ะ ได้ยังอ่ะ
ได้ยังลองเปิดดูเมื่อกี้มันแค่โฟกัสอย่างเดียวไม่เหรอมันยังไม่ได้ถ่าย โอเค
สวยสวยเหมือนหน้าตาเลยงามค่ะ
เอาไปอดกล้องอดกล้อง
นี่ได้แล้ว
ก็จะได้ ต้องปัดทีหนึ่งโอเคครับก็หลังจากที่เราหัดถ่ายต้นไม้ใบหญ้าไปแล้วเนี่ยเสาไฟฟ้าอะไรเงี้ยทีนี้เนี่ยการถ่ายคนเนี่ย
งา ใช่
มันมีสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ
อ่ะ
เราจะทำไงให้เรากับแบบเนี่ยไม่เกรงซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ครับผม
การโพสท่าจะทำยังไง
ฮะ
เออซึ่งปกติเนี่ยช่างภาพใหม่ๆก็จะมีปัญหาว่าจะสั่งแบบยังไงดีไม่ให้แบบเกรง ก็วิธีการเลยก็คือ
อันนี้ก็เยอะไปนะ
<laughs> อันนี้อันนี้เกินอันนี้เกินนี่แบบไม่เกรงนี่แบบเกินนะครับ
อ้าวนึกว่านึกว่ามันต้องมันต้องอย่างหนูไง
วิธีการเนี่ยคือก่อนที่เราจะถ่ายเนี่ยก็อาจจะแบบต้องนั่งคุยกันนอกเรื่องไม่ต้องเกี่ยวกับถ่ายรูปก็ได้
ครับผม อันนี้ไม่ต้องคุยก็ได้ครับเอาไปเก็บ
อันนี้อย่าไปคุยกับมันคุณจะปวดหัว ก็พยายามคุยกันว่าเป็นไงเมื่อวานไปช้อปปิ้งไหนมาเมื่อคืนเมาไหนกินอะไรกิ๊กกี่คนเออพยายาม
ก็เรียกว่า ทำความคุ้นเคยนั่นเอง
ใช่รู้จักเขาให้มากที่สุดเพื่อที่เราจะได้ดึงเดี๋ยวพี่ว่าเรามาบังนี่ไว้ก่อน <laughs> เพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่าปกติเขาเป็นคนยังไงจะถ่ายรูปมาให้เป็นสนุกสนานดีไหมเขายิ้มสวยไหมและที่สำคัญเวลาถ่ายเนี่ยต้องดูมุมหน้าเขาด้วยว่ามุมด้านไหนเขาสวยสุด
ครับผม ฮะ ฮะ
เขาอย่างนี้สวยทุกมุมครับโดยเฉพาะด้านหลังนะหันนี้
หันโอ้โห
ดู โห ครับผมก็ยังไงก็ต้องลองถ่ายบ่อยๆแล้วจะเก่งเอง
ครับผม
เดี๋ยว ไปลองถ่ายกันต่อดีกว่า
เขาอยากถ่ายมากอ่ะไปถ่ายเขาหน่อยปะ
ดูท่านางแบบจะไม่ไหวแล้ว <laughs> นางแบบจะไม่ไหวนะอยากถ่าย
อยากถ่ายเป็นนางแบบเองป่ะ
โอเคครับผม
let's go มาถือถือ
ไป คิดว่ามันดูเบาๆเกร็งๆไปอ่ะ
เอายังไงอะ
ทำให้ดูให้มันบ้างนึงนี่
หุยหนัก
ลองแบบ
โอ้โห
โอ๊ย
อย่างงี้
โอ้โห
นี่เหมือนเหมือนเด็กติดยา
รูปทีนึง
ไปเป็นนางแบบเลยดีกว่า
เอาท่ายังไงนะคะ ยังไงนะคะพี่ ยังไง
ผม
โดน
ยังไงนะคะพี่
เหล็กที่หลัง
ไปไปไป
ยังไงนะคะพี่ มีท่าอื่นนะ
ไม่ต้องแท็กมานะ ต้องแท็กมาอย่างงี้ต้องมีรูปรูปนิดนึง
ค่ะแล้วก็หมดเวลาของทริปนี้แล้วนะคะซึ่งเราได้ประโยชน์ไปอย่างมากมายเลยทีเดียว
ครับผม สนุกสนาน
สุดคุณหนูปวด
ครับผม
ครับผม
เอวอ่ะ
ปวดเดี๋ยวก็โพสขนาดนั้นเดินได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
เบานะ
เราได้อะไรบ้าง
ผมได้เรียนรู้ครับว่ากล้องเนี่ยมันก็เป็นอาวุธที่สามารถถ่ายให้คนสวยขึ้นได้นะ
ปวดคอ
และอีกอย่างหนึ่งเลยกล้องมันก็เป็นอาวุธด้วยวันนี้ครับ
อย่าเผลอ
โดนทำร้ายผมไปหลายคน
อย่าเผลออย่าพลาด
ใช่ใช้กล้อง
เพราะภาพอุบาทจะโดนแท็กลง เฟซบุ๊ก
โอ้
อุ้ย
นะครับ
โหเต็มเลยครับคืนนี้โดนแน่นอน
อุ้ยพี่จะแท็กจริงเหรอ
จะแท็กไป
ไม่เอาห้ามแท็ก
ครับก็วันนี้ก็สนุกสนานครับได้พาน้องๆมาถ่ายรูปเล่น
ค่ะ ใช่แล้ว
แต่ว่าการถ่ายภาพบุคคลเนี่ยไม่ได้มีเท่านี้
ครับผม
ไว้เดี๋ยวเทปหน้าเราจะไปสอนวิธีว่าถ่ายให้สวยขึ้นทำยังไง
ค่ะ
โอ้โห
ครับผมไว้ติดตามกันครับผม
ปกติไม่ต้องถ่ายสวยขึ้นก็สวยอยู่แล้วนะ
อ่ะสวยขึ้นอีกอ่ะ
โอเค
สวยขึ้นอีก
เอาวันนี้เรารีบไปกันก่อนดีกว่าฮะ
โอเค เจอกันใหม่นะคะในรายการ
ครับ
Lens Scape รายการที่จะพาคุณร่วมเดินทางไปเรียนรู้เกี่ยวกับกล้องค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
Landscape บ๊ายบาย
ไปขึ้นรถผมเลย
แว้นแว้นแว้นเฮ้ยขึ้นทางนู้นนี่แย่งขึ้นอ่ะ
ไอ้คนขับเหรอ
เกิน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 
แย่งขึ้นอ่ะ
เอากล้องมา
โอ้ ยมาก
รถพัง
และที่สำหรับรายการ Lenscape วันนี้ก็คือคือคือ
ก่อนที่เราจะมาถ่ายภาพบุคคลเนี่ยก็มีสิ่งที่ต้องรู้ก่อน
ค่ะ
ฮะ
หลักๆสองอย่างหนึ่งคือคำว่า depth of field
อื ม
Depth of Field นั่นเอง
พูดภาษาชาวบ้านก็คือ
เดฟเฟล
หน้าชัดหลังเบลอ
อ๋อนึกว่าเดฟเฟล
ครับผม
ไม่ใช่ นั่นภาษาเขมร
อ๋อเหรอ
หน้าชัดหลังเบลอ
ค่ะ
ทำยังไงให้หน้าชัดหลังเบลอเคยสงสัยไหม
ฮะ สงสัยครับ
ปัจจัยหลักๆเนี่ยก็คือค่ารูรับแสงหรือค่า
นิดนึง ค่ะ
F
ค่ะ
ถ้าเกิดตัวเลขค่า F เนี่ยน้อยๆแปลว่ารูรับแสงกว้าง
ครับผม
อืม
ถ่ายมาหน้าชัดหลังก็จะเบลอ
อ๋
อ๋อ
อ
แต่ถ้าเกิดค่า F มากๆรูรับแสงก็จะเล็ก
ค่ะ
เล็ก
หน้าชัดหลังชัดด้วย
อ
อ๋อครับ
อ่า
ืม
อันที่สองคือระยะซูม
ค่ะ
สมมติว่าถ้าเราใช้เลนส์แล้วซูมปรับซูมที่เลนส์ไปที่ wide หรือถ่ายมุมกว้างเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
มันก็จะไม่เบลอมากแต่ว่าถ้าเราใช้เป็น tele ซูมเข้ามาจากระยะไกลๆหลังก็จะเบลอมากกว่า
อืม
อีกอันหนึ่งคือที่คนที่คนไม่ค่อยสังเกตกัน
ค่ะ
เวลากล้องกับวัตถุอยู่ใกล้กันเนี่ยหลังจะเบลอมากกว่าการที่กล้องกับวัตถุอยู่ห่างกันปัจจัยที่สองก็คือ
ใช่ครับผม
composition หรือว่าการวางองค์ประกอบภาพ
ค่ะ
ปกติถ่ายคนเนี่ยถ้าชาวบ้านทั่วไปก็อาจจะวางตรงกลาง ตรงกลางทุกรูปบางทีน่าเบื่อ
ค่ะ
เราอาจจะใช้กฎสามส่วนเนี่ยมาวางเอาคนมาวางด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาวิธีดูว่าเลนส์ของเราสามารถถ่ายค่า
ใช่
f ได้ต่ำสุดที่เท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
นี่อยู่ที่ขอบเลนส์
ครับผม
อันไหนอ่ะ
ของพี่เป็นหนึ่งต่อสี่
ครับผมมีหนึ่งสาม
อ่ะของพี่ของพี่ก่อนของพี่หนึ่งต่อสี่แปลว่าพี่สามารถใช้
ห้าห้าจุดหก
f ต่ำสุดได้ที่สี่แต่ว่าอย่างของน้องเนี่ยเป็นเลนส์ kit มันจะมีเขียนว่าหนึ่งต่อ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก หมายความว่าเวลาเราซูมเอาสุดของเลนส์เนี่ย f ต่ำสุดที่เราทำได้คือ สามจุดห้า
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราซูมสูงสุด f ต่ำสุดที่เราทำได้คือห้าจุดหก
หกจุดห้า ห้าจุดหก
Knowledge Scope by Lenscape.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนทนะคะ ในช่วง Knowledge Scope อีกแล้วค่ะ วันนี้แนทก็จะมาแนะนำสถานที่นี่แนทมาแบบวินเทจวินเทจหน่อยนะคะ เป็นสถานที่ถ่ายรูปค่ะ ค่ะ แล้วที่เจ๋งๆที่แนทจะมาแนะนำกันนะคะ ก็อยู่ในกรุงเทพนี่เอง ส่วนใหญ่นะคะก็จะอยู่ในเขตพระนครหรือว่าแถวๆลาดดำเนินนะคะ อย่างตอนนี้แนทอยู่ที่ท่าเตียนค่ะ ตรงนี้มีอะไรฝั่งท่าเตียนก็จะมีทั้งวัดอรุณนะคะ แล้วก็กระทรวงกลาโหมค่ะสะพานพระรามแปดแล้วก็ยังมีย่านชุมชนอีกนะคะ อย่างกุลีจีนค่ะอยู่ฝั่งธนนี่เองก็ลองไปหากันดูนะคะ นอกจากย่านชุมชนแล้วนะคะ ก็ยังจะมีสะพานช่องนนทรีอีกค่ะ มาในส่วนของเรื่องสวนรถไฟนะคะอันนี้ก็จะได้ทั้ง landscape แล้วก็ portrait ชวิงชวิงอย่างนี้ออกกำลังกายได้ด้วย เพราะที่นี่เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับการถ่าย portrait ในสวนสาธารณะชิลๆหวานๆ ค่ะสำหรับสถานที่ที่แนะแนะนำไปนะคะ เราจะไปถ่ายที่ไหนก็ได้ทุกที่เนี่ยเจ๋งหมดเลยอยู่ที่ว่าเราจะมองมุมไหน ดูมุมไหนแต่ก็ต้องดูช่วงเวลาด้วยนะคะ ว่ามันมืดไปหรือเปล่าฝนจะตกไหมลองเช็คกันดีๆนะคะ เจอกันใหม่ใน Knowledge Scope ตอนหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บาย
Be gone. I'll be gone. No more love songs for you. This is the last time I'll say that I ever loved you. But this is the last time I swear. One day you'll be alone and there will be no songs for you. No, there will be no songs for you. There will be no songs for you. There will be no songs for you.